เมื่อพูดถึงการรักษาของผู้ที่ได้ชื่อว่าแพทย์ การฉีดยา การผ่าตัด การให้ยามากิน ก็เป็นวิธีการรักษาทั่วไปที่เรารู้กัน แต่ถ้าเป็นการรักษาด้วยการตัดสมองบางส่วนล่ะ การรักษาของแพทย์ด้วยวิธีการที่ดูเหมือนกับว่าหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญ เป็นเรื่องจริงที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นวิธีการรักษาที่แพร่หลาย และได้รับการยอมรับอย่างมากในการรักษาผู้ป่วยโรคจิตเวช เพื่อที่จะรู้จักมัน เราต้องย้อนเวลากลับไปราวๆ 80 ปีก่อน ณ จุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น นักวิจัยหนุ่มสองคนจากมหาวิทยาลัยเยล ดร.จอห์น ฟอลตัน และผู้ช่วยของเขา ได้ใช้ลิงชิมแปนซี2ตัวที่มีชื่อว่าเบกกี้และลูซี่ในการทดลอง โดยหลังจากการวัดเชาวน์ปัญญาของลิงแล้ว ก็นำมันไปผ่าครึ่งหนึ่งของสมองส่วนหน้าออก ทำการวัดเชาวน์ปัญญาอีกครั้ง ผลที่ได้น่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าลิงชิมแปนซีที่มีสมองส่วนหน้าเพียงครึ่งเดียวนั้น ยังคงระดับสติปัญญา และทักษะเดิมของมันได้อยู่ ต่อมาก็นำสมองส่วนหน้าอีกครึ่งที่เหลือออก คราวนี้เบกกี้และลูซี่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันเชื่องลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ไม่แสดงพฤติกรรมหรืออาการก้าวร้าวใดๆ เมื่อไม่ได้รับรางวัลหลังจากจบการทดลอง จากการทดลองพวกเขาจึงได้ข้อสรุปว่าพฤติกรรมและอารมณ์นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับสมองส่วนหน้าราว2 ปีต่อมา ดร.ฟอลตันก็นำเสนอผลงานของเขาในงานประชุมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนตัวจุดประกายให้นายแพทย์ชาวโปรตุเกส อันโตนิโอ อีกัสโมนิส เห็นถึงความเป็นไปได้ถึงการที่จะใช้วิธีการรักษานี้กับคนไข้ที่ป่วยด้วยโรคจิตเวช หมอโมนิสกลับไปพัฒนาวิธีการผ่าตัดของเขา แรกเริ่มเดิมทีการผ่าตัดจะเริ่มด้วยการเจาะรูบริเวณด้านซ้ายและด้านขวาบนกะโหลกส่วนที่ติดกับสมองส่วนหน้า ฉีดเอทานอลเข้าไปยังส่วนที่เป็นเส้นใยประสาทเพื่อตัดการเชื่อมต่อของสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนที่เหลือทว่าการใช้วิธีนี้มีความยุ่งยากและซับซ้อนมาก หมอโมนิสจึงเปลี่ยนวิธีและได้นำเครื่องมือที่มีชื่อว่าลูโคโตมาใช้ เครื่องมือชนิดนี้มีรูปร่างเหมือนแท่งเหล็กที่ซ่อนใบมีดเอาไว้ มันมีหลักการทำงานง่ายๆ แค่เพียงกดปุ่มด้านบน ใบมีดที่ซ่อนอยู่ก็จะโผล่ออกมาผ่าตัดส่วนของสมองที่ต้องการได้ทันที ตามรายงานของหมอโมนิส ภายหลังจากการผ่าตัดคนไข้ทั้งหมด เขาได้ลงความเห็นไว้ว่า เป็นการผ่าตัดที่ไม่ซับซ้อน ปลอดภัย และอาจสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิภาพในผู้ป่วยโรคจิตเวช ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการเริ่มทำการผ่าตัดแบบนี้ในเวลาต่อมา โดยผู้ที่เหมือนกับว่าเป็นศิษย์ไกลๆของหมอโมนิส ศัลยแพทย์ประสาทนายแพทย์วอลเตอร์ฟรีแมน และผู้ช่วยของเขานายแพทย์เจมส์วัตต์ได้พัฒนาการผ่าตัดของหมอโมนิสให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในอีก10 ปีต่อมา แต่ถึงอย่างนั้นตัวนายแพทย์ฟรีแมนเองก็ยังไม่พอใจวิธีการผ่าตัดแบบนี้อยู่ดี เขาอยากจะให้มันไม่ซับซ้อน เข้าถึงได้ง่าย มีราคาที่ถูกกับวิธีการเดิมๆสำหรับวิธีการใหม่นี้ หมอฟรีแมนจะใช้ไฟฟ้าช็อคทำให้ผู้ป่วยหมดสติ ก่อนจะนำอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกับแท่งเหล็กเจาะน้ำแข็งที่มีชื่อว่า orbitoclast สอดผ่านช่องเบ้าตาเข้าไปเหนือลูกตาข้างหนึ่ง ใช้ค้อนตอกที่แท่งเหล็ก แท่งเจาะก็จะทะลุผ่านชั้นกะโหลกบางๆเข้าไปที่สมอง ขยับแท่งเหล็กไปมาหน้าหลังเพื่อทำการตัดแยกสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนอื่นๆ ทำแบบเดียวกันกับสมองอีกข้างหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ กระบวนการผ่าตัดทั้งหมดอาจกินเวลาไม่ถึง 10 นาทีเท่านั้น การผ่าตัดนี้มีชื่อเรียกเต็มๆว่า Transorbital Lobotomy แต่เนื่องจากลักษณะของเครื่องมือที่ใช้ในการผ่าตัด มันจึงมีชื่อเรียกเล่นๆว่า Ice Pick Lobotomy และด้วยวิธีการผ่าตัดนี้เองก็ทำให้หมอฟรีแมนสามารถทำการผ่าตัดที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการ ในบางครั้งการผ่าตัดก็เกิดขึ้นในออฟฟิศของเขาเอง ตัวหมอฟรีแมนเพียงลำพังได้ผ่าตัดคนไข้ไปทั้งหมดประมาณ 3,500 ถึง 5,000 คน ผู้ที่เป็นคนไข้มีตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนที่มีชื่อเสียง หนึ่งในนั้นก็คือน้องสาวของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี หมอฟรีแมนและหมอโมนิสพบทางสว่างของการรักษาโรคทางจิตเวชอย่างนั้นหรือ ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกมองในด้านใด เพราะว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษานั้นมีทั้งที่อาการดีขึ้นและแย่ลง ในรายที่ดีขึ้นมาทำให้ผู้ป่วยอยู่ในอาการสงบ ซึ่งนับเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผู้ป่วยต้องเผชิญก่อนหน้านี้ แต่กับในรายที่แย่ลงนั้น ชีวิตของพวกเขาก็เหมือนตายทั้งเป็น ดังเช่นเด็กชายคนหนึ่งนามว่าโฮวาร์ด ดัลลี่ ผู้ที่ซึ่งไม่ได้ป่วยเป็นโรคใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่เป็นเด็กดื้อตามประสาเท่านั้น แม่เลี้ยงของเขาอยากให้พฤติกรรมเกเรทั้งหลายหายไป ครอบครัวจึงพาเด็กชายไปหาหมอฟรีแมน หมอฟรีแมนจึงแนะนำให้ทำการผ่าตัดในทันที ทว่ามันไม่ได้ช่วยให้พฤติกรรมของเขาเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หลายปีผ่านไปเขาเข้าออกโรงพยาบาลจิตเวช ติดคุก และต้องเข้ารับการบำบัดอาการเสพติดยาและเหล้า ภายหลังเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงภายหลังจากการผ่าตัดในครั้งนั้น เขากล่าวว่ามันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับตัวประหลาด และอับอายกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้น เมื่อยาในการรักษาโรคทางจิตเวชได้ถูกคิดค้นขึ้น ความนิยมในวิธี Lobotomy ก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงไป จนหมดลงในที่สุด ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ